ไปเบิ่ง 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 อยู่ซื่อๆ ดู อยู่ซื่อๆ ดู ตีคนเถอะเด้ มีความผิดเด้อมื้อนี้เด้อ เจ้ามีความผิดเด้อมื้อนี้เด้อ คันแข้วมันเด้อ นี่มันยังมือนี่ฮะ มึงจัดการเลยเด้อพี่น้องนี่ละ ผู้เพิ่นบอกเลขบ่ถืกอะ เนี่ย เบิ่งหนังหนาไว้ นี่ ผู้ใดบอกเลขบ่ถืกยกมือขึ้น นี่ ยกขึ้นเดี๋ยวนี้ <laughs> บอกแค่หยัง 461 อะ ได้ซื้อบ่เงินซื้อซีรีแลคกินบ่บัดเนี่ย ไม่มีตังค์ซื้อนมแล้วทีเนี้ย เสร็จแท้ เราเสร็จแน่ มีผู้ใดถืกบ่น้อครับ 05 นี่น้อครับ โอ้ ช่วงนี้ปังมากเลยเนาะครับเนาะ เข้าทั้งลาวนะครับ มาวันนี้ก็เข้าไทยนะครับ 05 ตรงๆ เลยนะครับ <laughs> บอกเลขบ่ถืก <laughs> ไปกี่ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่าหนึ่งเว้ย คันแข้วมันมี ทำโทษมันมีความผิดตีมัน นี่ ตีเลย นี่ คนมีความผิด มีความผิด บอกหวยไม่ถูก ตีเลยนี่ คันแข้วเลย ตัดผมมันเลย ผู้ใดถืกหวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากเพจไก่เจ้าพายุ V2 ด้วยนะครับ อ๋อ น้องอัดเนี่ยบ่ถืกเลย เนี่ย หยุมกัน หยุมเป็นเนาะ หยุมเป็นเนาะ พี่น้อง เพิ่นหยุมเป็นเนาะ เนี่ย ปัดช่วงนั้นว่าบ่กำกำปั้นศูนย์ แล้วก็แบมือเบิ่ง หาเบิ่ง คือบ่เฮ็ดแหม คือบ่เฮ็ดจักเทื่อเนี่ย กำยังย่ำนี่ พรุ่งนี้นะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันศุกร์ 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 ตำลาวนะครับ สำหรับวันนี้ก็เฮงๆ กันทุกคนนะครับ ไปเฮาไปอาบน้ำ บายบายกัน บายบายกัน บายบาย บายบาย ไปอาบน้ำก่อนนะครับ บายบายนะครับ เฮงๆ กันแล้ว เย้เย้ อย่าลืมติดตามเพจไก่เจ้าพายุ V2 ด้วยนะครับ บ๊ายบาย